อุบลราชธานีกรุงเทพ เอ้ยกรุงเทพอุบลราชธานีอะโถเอ้ยเพิ่งจะจอดรถนะครับแหมปากพาไปไวจริงๆ นี่ขบวนหนึ่งสามห้า ส่วนข้างหลังนั้นเป็นขบวนรถเปล่านะครับ จี อี เอ สี่ห้าสองห้า ตู้เปล่า เป็นรถขบวน อุบลราชธานีกรุงเทพเหมือนกัน แต่คันนี้เป็นขบวน ยี่สิบสี่นะครับ มาจากอุบลเข้ากรุงเทพส่วนคันที่จอดข้างๆกำลังไปก็คือจากกรุงเทพจะไปอุบล วันนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย เราพบกันอีกแล้วที่นี่สถานีบางซื่อ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้มาแต่เช้า ขบวนเปล่าก็กำลังเคลื่อนเคลื่อนไปนะครับ
ขบวนรถเพื่อรอบต่อไปจะเป็นขบวนรถธรรมดาชานเมืองที่สามห้าหก ต้นทางสถานีสุพรรณบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพจะนำขบวนเข้าจอดเทียบในการชลาที่สองครับ ขบวนเดินทางไปสถานีสามเสนและสถานีกรุงเทพต่อการอากาศชานชาลาที่สอง
ขบวนเปล่านะครับ จี อี เอ เอ่อฮิตาชินะฮะสี่ห้าหนึ่งห้าโอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ผิดอีกแล้ว ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งห้านะครับแม่ จี อี เอ มาเลย โอ้ เป็นขบวนเปล่ารถ ซี เอ็น อาร์ นะครับ ขบวนของหนองคายกรุงเทพ วิ่งต่อถัดมาจากขบวนอุบลเลยนะฮะ โอ้ จี อี เอ มาเลย <laughs> ฮิตาชินะครับสี่ห้าหนึ่งห้า ไม่ใช่ จี อี เอ มีรถ ชานเมืองนะฮะน่าจะรถชานเมือง เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เข้าชานชาลาสอง ดีเซลราง โอ้โอ้ มาอย่างเร็วครับ ดูดูดู ขบวนสามห้าหก โอ้ คนเต็มตู้เลยครับ หนองปลาดุกกรุงเทพ แต่ป้ายข้างรถเขียนว่าสุพรรณบุรีกรุงเทพนะครับ แต่นี่มาจากหนองปลาดุก อาจมาเต็มตู้เลย เร็วมาก แล้วก็วิ่งมาจะแรงเลย Take Photo ถ่ายไปด้วย กราบสวัสดีทุกท่าน แล้วก็รายงานจากสถานีชุมทางบางซื่อเช้านี้ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ